เกมครับไม่จะมาเล่นเกมไหมครับก่อนจะไปรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เวลากดนะให้เวลากด
กันกลายเป็นตัวตลก
ให้เวลากด subscribe นะครับ
กันกลายเป็นตัวตลก
subscribe ก่อนนะครับก่อนจะเริ่มโอเคเกมจะเริ่มนะครับ
ไม่กด
subscribe subscribe ยังครับ
ไม่กด
subscribe ครับโอเค เริ่มเลยครับ อะไรโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
การเก็บธนูพี่
อยู่ไหนอะ
เอาไหนบอกได้ต่อหน้าต่อตาแล้วนี้คืออะไร
ไม่ใช่อังกันได้ยิน อังกันแค่พูดประชดว่าแบบ
การอยู่หลังกันอะรีบ นักธนูอยู่ตรงส่วนบนสุดอะ
โอ้โห
เร็วๆรีบวิ่งมันอยู่ติดกันแล้ว เร็วๆไวกว่านี้อีก
มัน
กระโดดดิ
เฮ้ยมันเดินช้า มันโอ้ไม่ชอบ
อันนี้อยู่ที่กันล้วน
มันไม่ชอบโดดที่มันกระโดดอะเวลาแบบถ้าเกิดเราไม่ต้องการกระโดดมันจะช้าไปเลยอะ แล้วใครเป็นนี่จะว่าไปไม่เคยไม่
ไอ้ผู้หญิง
แล้วทำไมคนเล่นน้อยจังอะ
ไม่รู้ เรื่องของคนเล่น
มีแค่3คนอะตอนเนี้ย ไอ้5คนดิแปวแววแววแวว
มันถือมีดไว้แล้วหลังพี่อะแบบฆ่าคนแรกอะ
โดนฆ่าคนแรกแล้วสตีฟก็หายไปต่อหน้าต่อตากันเลย
ตีออกเกมอะ
แล้วกันก็โดนไอ้อะไรนะ Elder Guardian น่ะ แล้วว่าไง
ก็มันเหลือคนเดียวอะให้ทำไง
ทำไมเหลือคนเดียวทำไมไอ้ Elder Guardian มันชอบขึ้นมา
ก็เตือนเราไงว่าเหลืออ้าว
อ้าว
อะไร
เหลือ3คน เอาเนี่ย5คนละ คนเล่นน้อยมากเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
ไม่เปลี่ยน นี่เนี่ย เดี๋ยวก็เข้ามาเรื่อยๆออกไปแล้วอ่ะทำไม
เหลือ4คนแล้ว
พี่อยากเป็นฆาตกร
ไหนกันก็อยากเป็น
อันการไม่มีสิทธิ์เป็นหรอก
ไม่ได้อันก็มีโอกาสเป็น 28% ฆาตกร
กันการเป็นตัวตลก
พี่การเป็นหัวโล้นไอ้แม็กมา
อะไร หัวโล้น
หัวโล้น อันการเป็นวัยรุ่น
ไม่รุ่นเลย เด็กอยู่เลยกัน
ไม่ใช่ตัวละครเป็นวัยรุ่นไง
การช่วยด้วยไอ้ตีมันตามพี่แปลกๆ
มันมีอยู่3คนไม่ต้องดูหรอกรู้อยู่แล้ว
ใคร
สตีฟแน่นอนอะ
เดี๋ยวสามคนไม่นับฆาตกร
ตามปะ ตามปะ
สามคนไม่นับฆาตกร
มีการอย่าไปใกล้นะตอน โอ้เห็นไหมคะมีการชัดเจนเลย
การเห็นมันยังเนี่ยยิงดิ
ไม่เอาไม่ยิงกลัว
โอ้ยกาเอ้ย
ไม่เอาว่าไม่เห็นอะไหน
มันเป็นตัวตลกเนี่ยเห็นยังอยู่ตรงกลางอ่ะ วิ่งแล้ววิ่งหนีแล้ว ยิงมัน
โอ้ไม่โดน
โอ้ยมันแม่นหน่อยดิเหมือนที่ยิงพี่อ่ะ
ก็มีการมาใกล้กันน่ะ
มันตามพี่มาปะเนี่ย
เหลือกี่
การยิงมันดีๆ
อยู่ไหนอะ
จะได้ไม่ต้องมันเป็นตัวตลก
รอมันมาใกล้ก่อนไหมรอมัน
โอ้โหแล้วอยู่ใกล้พี่มากเลย
โอ้โหแล้ว
กันอยู่ไหน จะวิ่งไปหา
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาพี่กายไม่ตายอ่ะ
ยังไม่ตาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่แถวเรือ
เรือไหนอะพี่จะรู้ไหมเนี่ย
เรือตรงกลางๆอ่ะ กำลังซุ่มหามันก่อน เนี่ยกำลังอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อันการเห็นจอพี่การมันถือมีด
อยู่เรือไหน
อุ้ยสวยพี่การเนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อนี่กัน การดูให้ด้วยดูให้ด้วยมันมา
ต้อง ไม่มาไม่มา
โอเค
มันอยู่ไหนไม่ซ้ำ ไปหลบที่อื่นไปหลบที่อื่นต้องอยู่ที่สูงถึงจะยิงได้อย่างนี้ไม่ถนัด
พี่วิ่งนำหน้าเลย เผื่อเจอมันจะได้ฆ่าพี่ก่อน
โอ้ย
มันก็จะได้มันเป็นตัวตลก
ไม่ใช่อยู่ดี warp มามันโฟ warp มาเลยอะ
ทำไงมันก็ตาย
เออดิ
กันดูหน้าดิ
ขาแปลกๆ
ไม่มาไม่มา
มันไปไหนเนี่ย
เราก็ยืนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันก็มา
ทำไมผู้หญิงมันเป็นบ่อยจังเรายังไม่ได้เป็นเลย
เออจริงนั่นไงนั่นไงนั่นหน้านั่นหน้านั่นหน้า
หนี
ไม่โดนการยิงการยิงยิงมันโดน
โอ้
โอ้โหแล้วยังกากอ่ะ
ไปแล้วจ้าวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดกระโดด
เอากันมันเดินตามอ่ะแบบเดินช้ามาก มันหากันไม่เจอแอบก่อนแอบก่อน ถ้านูรีแล้วก็ค่อยซุ่มเล็งดักตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ดูมันให้
ธนูลีละ มันเกินละ
นี่การมันวิ่งกลับไปตรงศพพี่อ่ะ
โอ้เว้ย และกันอยู่คนละซีกโลกเลยกันอยู่ตรงสะพานที่เราข้ามมา
เนี่ยมันพยายามหากันอยู่
พี่การต้องเห็นกันให้เจอก่อน
มันกันอยู่ไหน การมันลงไปด้านล่างแล้ว อยู่ตรงเอ้ยเห็นยัง
เฮ้ย ไหนมันเดินผ่านไปต่อหน้าต่อตา
อยู่อย่างไกลเลย มันเดินหากันไม่เจอเนี่ย เฮ้ยมันจริงๆมันมีเข็มทิศนะ เฮ้ยมันไปแล้วกัน
ไหนอะ มาทางไหนส่งหา
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงเรือ การมันก็มีธนู
<coughs> อยู่ไหนอะ
มันก็มีธนูนะเตือนไว้ก่อน เห็นยังยิงยิงยิง
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
การมันขึ้นไปแล้ว
อุ้ย
เอ้ยมันอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านการมันเห็นยังเห็นยัง
ยังไม่กันไม่เจอมันเลยอะพี่การ
เอ้ย
เราเจอกันยัง
ก็เจอดิ โอ้มันวิ่งอีก ทางนึงแล้ว กัน มันมาอีกทางนึงมันมาอีกทางนึง หันเดินออกมาเร็วๆ เออยิงให้โดน
และกดเผลอกดย่องด้วยไม่น่ากดย่องเลย
เป็นนอนสนุกดอกไปเลยเนี่ย
พี่กายก็เป็นตัวตลกอ่ะพี่กายก็เป็น
อีก
พี่กายก็เป็นตัวตลกแต่ถ้าเกิดการรอบนึงเท่ากับการไม่ใช่ตัวตลกนะถ้าเกิดการรอดรอบนึงอ่ะมันการรอดมาหลายรอบแล้วแปลว่าการไม่ใช่ตัวตลก
ไอ้การอะไรก็ไม่รู้อะ
พี่การอะตายต่อหน้าต่อตากันเลยพี่การอะตายสองรอบมั้งเนี่ย
เดี๋ยวว่าพี่ร้องไห้กันยิงอ่ะกันไม่ยิงอ่ะเป็นตัวตลกหรอ
พี่การก็เป็นตัวตลกด้วยกันไปเป็นตัวตลกด้วยกันต่อ
ไม่กันอะเป็นคนเดียว
พี่การเป็นด้วยตอนเนี้ย
เดี๋ยวว่ามันที่มีฆาตกรที่ฆ่ากันคนแรกเลย
งั้นเราต้องหาที่แอบอากันไม่ใช่ตัวตลกแล้วตอนนี้กันเป็นคนธรรมดา
อืม อืม
หาที่แอบมิดๆหน่อย พี่การเป็นแน่น่าสงสัยอ่ะ
สงสัยพี่นะ
น่าสงสัยอ่ะ น่าสงสัยจัง
อืม
อุ้ยคนนี้เป็นนักสืบ
เนี่ย ใครเป็น
อะถามแปลกๆ
ก็ถามไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยถามแปลกๆอ่ะ
คำถามปกติมากใครเป็น นั่นใครเป็นฆาตกรอะมองมา
ไม่รู้
โอ้ย ดีจริงๆเจอแต่ผู้หญิง ไปวิ่งมาเจอแต่ผู้หญิง
พี่การ เป็นหรือเปล่า สงสัยแฮะฆาตกรนี่กากจังไม่ฆ่าใครเลย
ไม่น่ารู้อะ
ฆาตกรกากมากเลยอ่ะ อ่อนนะฆาตกรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่อนมาก
<laughs> พี่การเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น พี่วางกันเป็นมากกว่า
พี่การอะเป็นมากกว่า สงสัยแฮะน่าสงสัยมันน่าสงสัย น่าสงสัยมากเลย พี่การเป็นปะ
มันจะยิงพี่แล้ว
พี่การเป็นเหรอ
ดูดิมันถือธนูแบบ ที่นี่มาก
อุ้ย อุ้ยพี่การเป็นเหรอ
นักสืบตายนักสืบตาย
อ้าวพี่การเป็นเหรอนักสืบตายอ่ะมันจะยิงพี่การอ่ะ
มันการลองเดินขึ้นไปดูศพมันอยู่ด้านบนอ่ะ
เอ๊ะพี่การพูดแปลกๆเดินไปดูศพพี่การเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น
ขอดูดิ
การไปเก็บธนูดิ
ไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บ ตอนนี้เหลือใคร
เหลือหลายคนอยู่ ไม่จริงๆมันเหลือแค่สองคนอ่ะ
พี่การ เป็นเหรอ
อีกคนนึงคือฆาตกร
พี่การเป็นเหรอ กดรัวๆอย่างนี้ใช่เลย
หวัดดีกันอยู่ไหน วันนี้ ตายแน่ตายแน่
พูดก็ได้เป็นเลยเนาะ
อยู่ไหน เกยอยู่ไหน
ได้ยินเสียงด้วย ไอ้แม็กบ้า
ตายไปดิ
ไม่
พอดีมันมีเข็มทิศไง
ใครคน
เหลือคนสุดท้ายอ่ะ
GM มันจะสร้างเข็มทิศมาทำไมฮะ สร้างมาไหม
แล้วฆาตกรก็แพ้ดิ
ไม่ได้ห้ามสร้าง
ฆาตกรเหลือ
บอกคำใบ้ก็เอาดีกว่าอย่าเข็มทิศเข็มทิศกวนกันไปเข้าใจไหม GM
มันเป็นคำใบ้
เข้าใจไหมคนทำแมปอุ้ยตกใจ พี่การก็
นี่มันมีห้องวิทยาศาสตร์ด้วย
ถ้ามันมีด้วยเหรอเนี่ยอันนี้เป็นโรงเรียน
ใช่โรงเรียน ไม่โรงเรียนเหรอ
ไม่รู้อะโรงเรียนอะ
น่าจะใช่
มีสนามบาสอย่างเนี้ยโรงเรียนชัดๆ
พี่ว่ากันเป็นเหรอ สุดท้ายกันก็เป็นตัวตลกเหมือนเดิม
อันกันไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย
มู
ไม่เป็น
มู
การ
มู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครเป็นใครเป็น
ผู้หญิงเป็น
หรอ ผู้หญิงไหน อ้าว
ไม่รู้ใครเป็น ว้าช่วยด้วย มันตามกันไม่หยุดเลยเฮ้ยมันเลิกตามแล้ว มาดีกัน
ดีไง
เนี่ยห้องวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่
อันนี้คือ
พี่ไปอยู่ตรงกลางกับเพื่อนดีกว่าเพื่อนเต็มเลย
เออจริง ใครเป็นนักสืบดีตอนเนี้ย
ไม่รู้
กันรู้สึกเหมือนนักสืบตายไง
มีตามผู้หญิง
สวัสดีเพื่อนเราต้องอยู่ตรงกลางนะเนี่ย
อ้าว เก็บธนูไปแล้ว มีคนเก็บผู้หญิงเก็บธนูไปแล้ว อยู่กับผู้หญิงไว้จะได้ปลอดภัย
มันจะอยู่กับผู้ชายอ่ะกันไม่เชื่อใจผู้ชายกันขอไปอยู่เด็ เฮ้ยพี่การ
อะไร
โอ้ช่วยด้วย อ่ะผู้หญิงพี่การผู้หญิงไม่ตามหลังพี่การอ่ะ
อะไรอีก เรื่องของผู้หญิง ตอนนี้พี่ไม่กล้าเข้าใกล้ใครทั้งนั้น น่าสงสัยหมดทุกคน แบบมันน่าสงสัยอ่ะ
เออกันก็น่าสงสัยพี่กายนะพี่กายเป็นเหรอ
เป็นสองรอบติดเลย
เฮ้ยใครเป็นอ่ะ
มีคนตายแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยกันเจอลูกลอกด้วยเฮ้ยเขาทำได้ไงอ่ะเฮ้ยเหมือนนะ
กันอยู่ไหน ให้อยู่ตรงกลาง มาอยู่ด้วยกันดีกว่า มันเหลืออีกสองคนอ่ะเดี๋ยวนะ ในเมื่อเหลืออีกสองคนแบบว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่
เป็นตัวตลกต่อไป
อะไรกันฆ่าคนได้สองคนน่ะยังกับพี่กาคราวที่แล้วอ่ะฆ่ากันกับ ฆ่าหนังสือกับกันคนเดียวแล้วก็ สองคนแล้วก็ เดสมอลลิงเรียบร้อย พี่การเป็นตัวตลก
มีคนถามว่าเล่นยังไง
ถามทำไมมันเป็นตัวตลกแทนกันและ
แค่ไหนตัวตลก
พี่การก็เป็นพี่การเป็นตัวตลกเว้ยการเป็นตัวตลก
แล้วทำไมพี่ถึงเป็นตัวตลกทำไมเหตุผลมา
ก็คือ พี่การอะสงสัยกันเยอะ
ด่านอะไรน่ะ อ๋อด่านนี้ การตามพี่มา
ด่านห้างแล้วเหรอตามพี่
ไปอยู่ด้านบนดีกว่าด้านบนปลอดภัยสุดละ
การเป็นเหรอ
เวลาเห็นคนฆ่ามันจะได้แบบยิงทันทีเลย
มันแกเป็นคนธรรมดา
โม้
โอ้ย โอ้ย
เว้ย
โอ้ย อะไรพี่การ
แปลว่าเราสองคนไม่ใช่ฆาตกร
เออ เหลือสามคนเหลือใครสตีฟคนหนึ่งปะ
ไอ้สตีอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าใกล้เฮ้ยผู้หญิงโอ้
โอ้ไม่อยากบักเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ต่อ
มาดิ
เทียวตายเลย
เป็นนักสืบอ่ะ ว่าเป็นนักสืบแล้วโหดเลย จบอย่างรวดเร็ว
แต่กันไม่ถนัดไมค์คราฟนะกันถนัด Roblox Murder Mystery 2
ก็ทำไมไม่อ่าน Roblox อ่ะ
ไอ้กันเคยยิงทีเดียวตายอ่ะมันถือมีดเดินไปเดินมา
มันก็ยิงทีเดียวตายอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่หมายถึงยิงรอบเดียว มันตายเลย
ด่านนั่นน่ะเอ็ม มากาชั่นอะไรก็ไม่รู้
ด่านนี้เหรอ
อ๋อ ด่านบินได้
ทำไงขอหาวิธีบินดิ
มันบ้าทำไม่เป็น มันต้องขึ้นกำแพงแล้วค่ะ ไอ้ผู้หญิงอะเป็นฆาตกรสามรอบแล้วเป็นยังบ่อยอะ
หรือว่ามันโกงดี กันสงสัยคนหนึ่งอ่ะใน Murder Mystery 2อ่ะ คือ อังกันนะเจอคนหนึ่งมันเป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหม และคือ
แล้ว อันนี้เราเล่น Minecraft มันเกี่ยวอะไรกับ Roblox แล้วพี่ก็ไม่ใช่เล่นกับมันกัน
ไม่ใช่พูด เฉยๆ
ก็พี่ไม่รู้อะไม่อยากคุยด้วย
อ้าวได้ อ้าเฮ้ย
ใครเป็น
ไอ้ใครนะไอ้เสื้อเท่ๆน่ะที่มันเคยอยู่กลาง
ใครอ่ะ
ไอ้ผมสองผมมาสีไอ้เนี้ย มันกำลังฆ่าผู้หญิง อยู่กลางอะตอนเนี้ย
โอ้โหชัดเลยแล้วผู้หญิงเป็นนักสืบ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันเฝ้าหนู
เค
เฮ้ยมันเจอทางตันมันเจอทางตันแล้วมันกำลังวนกลับ
ไม่เป็นไรมัน
เฮ้ยมันเจอผู้หญิงคนนึงอะมันบอก
โอ้โหไปเจ็บมันต่อหน้าต่อตาพี่เลยไปเร็วไปเร็ว
พี่การมันตามพี่การอะมันตามพี่การอะมันไม่ตามผู้หญิงอะมันตามพี่การอะ
โอ้โห
เอามันตามผู้หญิงแล้วมันตามนักสืบแล้ว
เอ้ยมัน มีธนู
อุ้ยนะเอ้ยทำไมคนเพิ่มขึ้นมา
ไม่อะไรมีเหลือสี่คน กันส่งกันอยู่ด้านบนนู่นอ่ะ
อืม
ดูดิ
<laughs> สบกันซะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งมาทางนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเลยไม่การ มันไม่เห็นนะมันขึ้นไปด้านบนนะไม่คิดว่าพี่การอยู่หนีด้านบนอ่ะ
โอเคพี่อยู่กับนักสืบดีกว่าเดี๋ยวพี่เก็บ
มันมีนี่สองคนนะ แล้วศพไปกันนะศพกันอยู่ด้านบนท่อด้วยนะ
เอ๊ะมันมีไอ้นี่อีกคนกันดูแล้วนะว่าฆาตกรอยู่ไหน
ฆาตกรกำลัง อยู่ตรงที่พี่การอยู่คราวที่แล้วอะแล้วกำลังลงมาเนี่ย
ก็อยู่คราวที่แล้วตรงไหนอะพี่ก็อยู่ไปสองที่อะ
ก็พี่การเมื่อกี้ที่พี่การว่าอยู่กับนักสืบดีกว่าเนี่ยมันกำลังลงมาเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยยิงยิงยิงเดี๋ยวไอ้
โอ้
อ้าวมองไม่เห็นแล้วไง
เฮ้ยเอ้ยมันพยายามทำดี
เฮ้ยเฮ้ยมันล้อเลียนมันล้อเลียน
ไม่มันแบบตีสนิทแบบสวัสดีอ่ะมันกันไม่เข้าใจความหมายหรอก แต่พี่ว่ามันอ่ะเป็น
มันอะเป็นมันฆ่ากันอะ
ต่อหน้าต่อตาเนี่ย ดูดิยิงก็ยิงไม่โดนอ่ะไปละ
วิการมันถือดาบอยู่อย่างนี้
มันถือดาบเหรอ
มันถือดาบอยู่ตอนนี้มันถือดาบ
โอเคดีดีดี
แล้วมันกำลังไปหาพี่การ
อ้าวสวยแล้วนะสืบไป
เรียบร้อย
เอ้ยการพี่เก็บธนูได้
เออยิงดิเฮ้ยคนหนึ่งอยู่กลางกำลังเรียบร้อย
อ้าวพี่อุตส่าห์เก็บธนู
คนนั้นเขาเก็บธนูได้
พี่อุตส่าห์เก็บตั้งสี่ทองกว่าจะได้มา รู้ไหม
<laughs> จูวะอะ
กันได้เป็นหนังสือบ้างยัง
ยังเลยยังไม่เคยเป็นนักสืบ
เป็นแต่ตัวตลก
ไม่เป็นถ้าเป็นนักสืบเท่ากับกันไม่ใช่ตัวตลกนะ
ไม่กันอะตาหรอก
อันก็ตลกพี่การมากกว่าตาที่แล้วอะที่กันแอบดูพี่การแล้วพี่การก็ฆ่าสุดท้ายอันกันโดนพี่การยิงอะแล้วพี่การก็มาใกล้กันนะแทนที่จะฆ่า
ไม่จริงๆพี่รู้อยู่แล้วว่านั่นกันเป็น
ก็กันพูดขนาดนั้นนะใครจะไม่ได้ยินนะ
ไม่ กันรู้ไหมทำไม
แม่
คือตอนนั้นอะพี่อยู่กับเพื่อนอะอยู่ตรงกลางเลยแล้วไอ้คนที่กันฆ่าคนแรกกับมันกันอะอยู่ด้วยกัน มันเลยน่าสงสัย
โอ้โหผู้หญิงขาวเป็นผู้หญิงเสื้อขาวอะเป็น
ไอ้ขาวไหน
ถือ มีดผ่านกันไปเลย
มีทั้งสองคนแล้วพี่จะรู้
ว้าเอามันตามหลังเหรอ
มันก็ต้องตามลูก
ผู้หญิงเสื้อขาวอ่ะมันเดินผ่านกันอ่ะผู้หญิงเสื้อขาวที่ถือมีดตลอดเวลา
พี่จะรู้ป่ะเนี่ยใคร
ก็ถือมีดตลอดเวลา
มันโอ้โหเห็นศพเหมือนกัน
มันถือมีดตลอดเวลาเนี่ยมันกำลังปามีดใส่คนด้านนอก
ตอนนี้พี่
มันอยู่ด้านนอกสตีฟยิงสตีฟยิง สตีฟโอ้โหมันสตีฟ
สตีฟเก๊ สตีฟกาด
เรียบร้อยสตีฟโดนยิง
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเนี่ยพี่การบนเนี่ย
อ้าว
พี่การขึ้นมาเดินเลย
มันอยู่ตรงไหนอะ เอาแล้วหลุดมาเลยเออเข้าใหม่ก็ได้
เข้าไปเข้าไปแล้วหลุดมาเลยเอาพี่การกระติดบั๊ก
นะเข้ามา พี่อยากเป็นฆาตกรอีกอะ อยากฆ่าอีกอะ
มีโอกาสเป็น 17% ด้วย 14% แล้ว
มันน้อยลงเรื่อยๆอะเหมือนกัน
กันไม่เคยเป็นฆาตกรอ่ะอันกันเป็นแค่รอบเดียวอ่ะนักสืบ
การเป็นแต่ตัวตลก
อันกันไม่เป็นพี่การรอบแต่คลิปก่อนที่ผ่านมาพี่การเป็นตัวตลกนะ แต่รอบนี้กันเป็นแทนแต่รอบนี้ใครจะแย่งชิงตัวตลก
ไม่ใช่เหนือ หน้าอะไรเนี่ย
ด่านนี่ไง
โอ้ด่านนี้พี่บอกเลยฆาตกรเล่นง่ายใช่ไหม
มองเห็นคนง่ายเลยโล่งโจ้งขนาดเนี้ย
แต่ฆาตกรไม่เนียนมันต้องแบบ วิ่งฆ่าเลย
เฮ้ยกันเป็นนักสืบ
เหรอ
พี่การเป็นเหรอเนี่ย สตีฟมันสงสัยกันอะแต่กันเป็นนักสืบอุ้ย สตีฟ
การมีฮีโร่บายอะ
โอ้โหสตีฟมันทักทายกันอย่างนี้ไม่น่าเชื่อถือ
มันไม่แน่นะ
ช่วยด้วย พี่การเป็นปะ
ไม่ได้เป็น
โอ้ชัดเลย
ชาติอะไร
พี่การอาการเห็นมีดอะ
ไหนมีด
อาการเห็นมีดในตัวพี่การอะ
ไหนยังไง อันนี้ก็ยืนเอโอเค ไหนๆก็รู้คน
โอ้โหไม่โดนด้วย
เออสตีฟตายไปก่อนเลยคนแรกอยู่ ลาก่อนสตีฟนั่นกันอยู่ไหนหากันไม่เจอไม่เป็นไรฆ่าคนนี้ก่อนก็ได้
ทำไมมันไม่ยิงอ่ะ
ลาก่อนเหมือนกัน
ครูดังไม่ทัน
เป็นตัวตลกต่อไป
ไม่เป็นนะการยิงไม่ทันนะก็อย่างพี่การอ่ะ อันกันไม่เป็นตัวตลกแล้วรอบเนี้ยถึงว่ากัน <laughs> สุดความสามารถแล้วเนี่ยพี่การขึ้นมาอย่างเนี้ยใครมันจะไปคูดาวทัน
เอ้ยธนู โอเคมันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว มันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว
อันกันสตีฟมันทักทายกันแบบกดย่องเหมือนฆาตกรคราวที่แล้วกันนึกว่ามันเป็น
มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสักหน่อย
หลอกดูดดวงความสนใจ
เรียบร้อยเหลือคนเดียว
เพื่อนสู้ๆสู้ๆอย่าให้ฆาตกรตัวตลกหน้าโง่คนนี้อันนี้ชนะ
ถ้าพี่ชนะกันเป็นตัวตลกต่อไป
อย่าไอ้เร็วๆยิงยิงยิง
อุ้ยแอบ
ยิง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  ไม่ ยิงดิเฮ้ยแก
มันอยู่ไหนนี่ไงไป
ยิง ไม่ แก ได้เดี๋ยวแกต้องโดนแบนแน่ตื่นเช้ามาแกโดนแบนแน่
ไปปิดคลิป
ไม่ปิด
นั่นนี่อีกตาหนึ่งนะ
เออ
โอเค ดูซิว่ากันจะเป็นตัวตลกไหม
ไม่เป็น
กันยาพี่ฆ่าหมดเลยอ่ะ
ไม่โหด
ไอ้
รอบที่แล้วอ่ะกันเหลือไม่กี่คนกันยิงวิการได้อ่ะถึงว่า
มันนานนี้ว่าอย่าง นับแค่ปัจจุบันก็พอ
นับ
มันกลายเป็นฆาตกรได้เลยพี่มีนะ
แกไม่เป็นคนธรรมดา
โม มันกลายไม่เป็นคนธรรมดาเลย
โอ๊ย กินไปเถอะเหม็นแมงมุมใครเป็นใครเป็น
โอ้โหถือดาบ
โอ้โหด่าเพชรด่าเพชร ช่วยด้วยช่วยด้วยดามกันป่ะ
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน การระวังการระวังมันไม่นี่มันนี่
เฮ้ยไม่ตาม
อยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ กันมีคนขึ้นมาอยู่บนนู่นเนี่ย การทำอะไร
เอ้ยก็จะปรับ shader
อย่า AFK
เดี๋ยวก็จะปรับ shader
shader อะไรยังไง
แบบมุมมองอะไรอย่างนี้ได้อะเผื่อฆาตกรมันตามหลังอะไรอย่างนี้ก็จะได้
พี่ไม่เข้าใจ shader
โอ้
นั่นไงไอ้นั่นบินอยู่ตรงนั้น
ชัดเจนเลย อากันขอหาทางขึ้นหน่อยกันอยากบินได้ มันก็อยากเป็นนกยักษ์
ขึ้นตรงนี้ป่ะเนี่ย
ขึ้นได้เมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ยังขึ้นไม่ได้เลย มันขึ้นยังไงพี่อยากรู้ โอ้โหมันขว้างมีดมา
อยู่ไหน พี่กายอยู่ไหนไปด้วย
พี่อยู่บนบ้าน
บนบ้านไหนอะ
หลังคานี่
ที่เดิมอะที่เราปีนขึ้นอะ
ไม่ใช่ ทำไงดี
เออ
หาทางขึ้นไม่เจอ
และกันก็วิ่งช้าถ้าเกิดปรับมุมมองนี่นะ วี
อุ้ยตัวหนังสือตาย ไม่ขึ้นละ ไหนส่งหนังสือไปตรงไหน หนังสือ ไม่มันปลาไม่ขึ้นด้านบนแต่ปลาไม่ได้ ทำไงดีทำไงดี เฮ้ยสตีฟมีธนูสตีฟไป
ต่อหน้าต่อตาเลยกันขอแอบนะกันไม่สู้
ขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้นละ
พี่การหนีเถอะ
เก็บธนูยิงมันเลย ไม่สนพี่จะเป็นฮีโร่ไม่เป็นตัวตลกเหมือนกัน
อย่าเป็นฮีโร่เดี๋ยวจากฮีโร่กลายเป็นตัวตลก
มันเฝ้าธนูแบบ ใกล้ชิดเลย เว้ย
พี่การหนี
ไปเล่นของตัวเอง
มันกันแอบอยู่
ทำไงดีกัน
เดี๋ยวกันดูให้ เฮ้ยไปก่อนดีพี่การกันอยู่นี่ พี่การเดินผ่านกันอะ เอ้าไม่สนใจเลย
ไม่สนอะไม่อยากคุยกับตัวตลก
มันก็ไม่ใช่ตัวตลกแปลว่าพี่การต้องสนเหมือนกัน
เฮ้ยมีทองได้ทองเต็มเลยตรงนี้ ได้ธนูแล้วได้ธนูแล้ว รอมันเผลอแล้วยิงดีกว่า สวยได้กันมันเล็งเหตุคนที่บินอยู่อะตอนนี้ ถึงแม้มันจะไม่เชิญบินก็ตาม
ไม่ใช่อยู่ดีมันตามพี่การอะ
สวัสดีนาย
เย้โอ้โห ปิดฉากด้วยสวยมากโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ไปปิดคลิป